สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ <laughs> 18 มีนาคม 2566 นะครับ มือสันวันดี มาส่งมอบรถ M6240 นะครับ อยู่บันโดดตำบลโดดนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาทานนะครับพี่ประสิทธิ์เพิ่นเป็นลูกค้าเก่าคูโบต้านะครับนี่ขั้นที่4ขั้นที่5 <laughs> เพิ่นขายเอา45เพิ่นออกไปนะครับ ก็เลยเอา M62 ครับเพิ่นจองกับเซลกาไว้เดือนบางหันนั่นละนะครับอ้ายเพิ่นดาวอยู่ 50%นะครับของเพิ่นนี่ใส่เงินรับรถอยู่300,000กับ35,000นะครับเพิ่นได้สิทธิ์ลูกค้าเก่านำ <laughs> ใส่สิทธิ์ได้สิทธิ์ลูกค้าเก่าครับเป็นโปรเก่าราคาเก่าพร้อมนะครับ <laughs> งวดก็ตกปีละ133,000จักมันจักร้อยบ่บานจำบ่ได้ <laughs> ประมาณนี้แหละครับ133,000นี่ละนะครับบ่มีงวดย่อยนะครับเพราะว่าเพิ่นดาว 50%ครับอันที่จริงอ้ายเพิ่นสั่งเบียดน้ำเซลกานำแต่ว่าเบียดนั้นอยู่ในเมืองนะครับ <laughs> เดี๋ยวสิเอามาให้เพิ่นใหม่มื้อหลังนะครับมื้อนี้เอารถมาส่งเอาเลือกงามงามดีก่อนมาไงง่องเลยบานนี้ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ผ้าปิดจมูกก่อน โอ้มาทานอีหลีโอ้คือไถเขาเลือกแถวบ้านนี่ละไถลึกยังแกนโลก ตามสโลแกนเลย <laughs> เป็นผานหกนะครับ246นะครับ รหัสผ่าน HW HW แหละครับ มันย่อมาจากหยังล่ะ HB อีหยังบุล่ะ <laughs> โอ้ย ผู้ขายก็ได้เนาะ <laughs> สำหรับผู้ใดที่สนใจ M62 นะครับ ตอนนี้รถบ่มีนะครับ รถนี่เขาสิให้ก็ต่อเมื่อผลอนุมัติจังสิสั่งรถให้นะครับ สั่งรถก็ต้องไปเข้าคิวกันอีกบัดนี้ ทั่วประเทศนะครับ <laughs> ตามคิวอนุมัติเร็วก็ได้เร็วนะครับง่าบ่ต้องเหยียบคลัตช์เลยมาตรฐานแฮงเตาซีนะครับ โอ้ไถงามแฮงหน้านี้มันก็อยากไงเนี่ยครับ <laughs> ธรรมดาคุณครับลงมาหอดหม่องหอดบอลเลยรถกระจอดในไหหน้าน้ำกันเลย <laughs> สำหรับลูกค้าใหม่ที่ดาวเริ่มต้นนะครับใส่เงินรับรถอยู่มันดาวอยู่160,000เนาะซอย60,000รับรถอยู่100,000นะครับงวดกับปีละแสนราคาใหม่มันตกอยู่แสนประมาณ170,000นี่แหละครับงวดใหญ่เดือนละ3,000 อันนี้คืออุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ใบมีดดันดินผานพวนโรตารี่โรตารี่2เมตร20 220 GA บ้า เขาท่าของเราเลย บ่ได้เหยียบคลัตช์เลยนะครับ ฟังเสียงตัวเฟืองขาดพวดๆครับ หน้าดีไซน์เขาดีแห้ง อันนี้พี่เพิ่นมีจอห์นเดียร์นำนะครับคันหนึ่ง พูดจอดอยู่เถียงหน้าพุ่นนะครับ 5050D 50แรง บ่แน่ใจว่าเป็นของอันนี้บ่ <laughs> ของเพิ่นหรือของ ญาติเพิ่นนี่ละนะครับ มีรถเกี่ยว DC 70คันหนึ่งนะครับ ออกได้2 ปี ซื้ออยู่เราจะเลื่อนเบิดแล้วว่ะ รถสี่หาคัน <laughs> เรานำไปหาเซลกาอยู่สาขากันทล่มนะครับ70กิโล โอ้มาตรฐานยินดีนะครับ ไปกินกาแฟแก้วละแสนน้ำกัน <laughs> เอาจนคุ้มเด้อพี่วะ <laughs> โอ้รถใหญ่ไถนาแล้วเป็นตะเบิงเนาะ โอ้เนี่ยบ่เห็นรถเลยบัน 35%ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ คือกันทุกรุ่นนะครับ บ่ว่าสิเป็นรุ่นใดนะครับ ถ้าดาว เกิน 35%ขึ้นไปหรือ 35%พอดีนะครับก็บ่ได้ใส่คนค้ำประกัน สำหรับรุ่น M62 นี่ ดาวอยู่209,000นะครับซอย60,000ใส่เงินรถอยู่203,000นะครับ บ่ต้องใส่คนค้ำประกัน <laughs> ผ่านหน้าเขาปวดว่าซั่นแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งนำกันอีกจักข้องครับ แนมบ่เห็นรถเลย <laughs> ไงเนี่ย แล่นอยู่สามเทื่อ ไปได้หลายเติบละ เราปรับใหม่นะครับ ปวด เสียงเงียบดีแฮง มีเทอร์โบนะครับ M62 ลูกซ้ำกำปั้นนี่แหละ <laughs> แต่ว่าดังดีแฮงวีดวีดวีดดีแฮง เวทรุ่น M นะครับ คู่ละ 4,500 <laughs> เข้าโพดว่าซั่น พันหน้าเข้าโพด <laughs> เวทรุ่น M คู่ละ 4,500 นะครับ รุ่น L คู่ละ 2,600 นะครับ อันนี้ราคาปัจจุบันนะครับ อนาคตมันขึ้นกับบ่ฮู้ <laughs> ถ้าเบิ่งอีกก่อน ว่าอะไรขึ้นราคาหลายนะครับ พวกที่เป็นเหล็กนั่นแหละส่วนมากนะครับ เพราะว่าเหล็กมันขึ้นราคาเขาก็ขึ้นนำกัน <laughs> ท่อไอเสียรุ่น L 2,750 บาทนะครับ แต่ว่ารุ่น M มันมานำรถเลยนะครับ พู้นแล้ว มันสิบืนบ่ไปพู้นแล้ว โอ้ย ไถงามเลย ผานมันหนักมันเข้าดีครับ ทั้งตัวเฟืองมันก็ถามว่าหนาบ่ ก็เติบหนึ่งอยู่ <laughs> เอานะครับ พอหอมปากหอมคอเนาะ ผู้ใดสนใจรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับ โทรมาสอบถามเซลล์กล้าได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ซื่อคลิปเลยนะครับ ก่อนราคาอุปกรณ์สิขึ้นนะครับ ขึ้นแน่นอนนะครับ อุปกรณ์ก็คือพวกใบมีด ผาน พรวน โรตารี่อะ บ่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับ พอรถขึ้นแล้วบ่โดนก็ขึ้นนำกัน <laughs> จั่งโทรมาสอบถามเซลล์กล้าก็ได้ โปรโมชั่นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังบ่ฮู้ว่าเป็นของไผ เพิ่นบ่ทันได้นัดมื้อมา <laughs> หาฤกษ์หายามอยู่นะครับ คลิปนี้สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปดีๆ ต่อๆ ไป <laughs> นะครับ อ้าว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ